ขอต้อนรับทุกคนกลับสู่ Auto Studio ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์ล่าสุด พาชมรถใหม่ และเรื่องราวในโลกยานยนต์แบบจัดเต็มหากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ จากพวกเรานะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรถที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการรถกระบะสุดหรูกับ BMW Pickup Truck ปี 2025 คันนี้ เมื่อพูดถึงชื่อ BMW แน่นอนว่าทุกคนจะนึกถึงความหรูหรา สมรรถนะ และนวัตกรรมที่ล้ำสมัย และครั้งนี้ BMW ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดใหม่อย่างเป็นทางการด้วยรถกระบะรุ่นแรกที่ผลิตออกมาจำหน่ายจริง และบอกได้เลยครับว่ามันน่าประทับใจเกินความคาดหมายจริงๆ แค่เห็นครั้งแรกรถกระบะ BMW ปี 2025 ก็สะกดทุกสายตา ด้วยตัวถังสีฟ้าน้ำทะเลเข้มแบบ Deep Ocean Blue Metallic ที่สะท้อนแสงแดดอย่างงดงามเส้นสายตัวรถดูแข็งแกร่งฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบ ให้มีมิติ พร้อมกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW และไฟหน้าแบบเลเอ ซอที่คมชัดโฉบเฉี่ยว พร้อมกันชนหน้าที่ดูดุดัน เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถทั้งคัน มองจากด้านข้างบอกเลยว่าการออกแบบนั้นลงตัวสุดๆ BMW สามารถผสมผสานความแข็งแรงของรถกระบะเข้ากับความหรูหราของรถ SUV ได้อย่างสมบูรณ์แบบเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลกระจกข้างดีไซน์แอโรไดนามิกซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้ออัลลอย 20 นิ้วสุดพรีเมียมทุกองค์ประกอบช่วยเสริมบุคลิกของรถให้ดูแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกันเมื่อตัวถังสี Deep Ocean Blue สะท้อนกับแสงแดดในวันอาทิตย์เส้นสายต่างๆ ยิ่งดูเด่นชัดอย่างน่าทึ่ง ที่ด้านท้าย BMW ออกแบบให้เรียบหรู และใช้งานได้จริงไฟท้ายแบบเลดทรงสปอร์ตสไตล์เดียวกับ X5 และ X7 แต่ปรับให้เข้ากับตัวกระบะได้อย่างลงตัวพื้นที่กระบะ หลังบุด้วยวัสดุระดับพรีเมียม พร้อมระบบจัดเก็บสัมภาระอย่างชาญฉลาดตรงกลางประดับด้วยตราโลโก้ BMW อย่างภาคภูมิใจกันชนท้าย และสปอยเลอร์หลังเสริมความบึกบึน และให้ความรู้สึกหรูหราในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารยิ่งตอกย้ำความเหนือชั้นของ BMW Pickup 2025 เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พื้นไม้ เปิดลายธรรมชาติ แผงตกแต่ง อลูมิเนียม และไฟ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศหรูหราภายในยังโดดเด่น ด้วยหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ ที่รวมทั้งชุดมาตรวัดดิจิทัล และระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ด้วยกันใช้ระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดควบคุมการทำงานทุกอย่างได้ง่ายดายพวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมตรา BMW และเกียร์คริสตัลเสริมความหรูหราให้กับห้องโดยสารอีกขั้น หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยให้ภายในโปร่งโล่งและสว่างยิ่งขึ้นไม่ว่าจะขับรถไปทำงานในเมือง หรือออกเดินทางท่องเที่ยวไกลๆ BMW Pickup 2025 ก็พร้อมมอบความสบาย และประสบการณ์การเดินทางระดับ First Class ให้คุณเสมอเบาะหลังเองก็ไม่แพ้กันกว้างขวางและออกแบบมาเพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกคน ในเรื่องของสมรรถนะ BMW มีขุมพลังให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเทอร์โบชาร์จ และตัวเลือกเครื่อง V8 สำหรับสายแรง โดยเฉพาะผสานกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ xDrive และช่วงล่างที่พัฒนาใหม่ ทำให้รถคันนี้ขับได้คล่องตัวบนถนนหลวง และพร้อมลุยเต็มที่เมื่อออกนอกเส้นทางเป็นการผสานความหรูหรา และความสมบุกสมบันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านความปลอดภัยรถคันนี้จัดเต็ม ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Keeping Assist ระบบตรวจจับจุดบอด Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้วยราคาที่เริ่มต้นราวๆ 3 ล้านบาท BMW Pickup 2025 ไม่ใช่แค่รถกระบะทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ต้องการทุกอย่างในหนึ่งเดียว ทั้งความหรูหราสมรรถนะ และความอเนกประสงค์อย่างเหนือระดับไม่ว่าคุณจะมองหารถใช้งานประจำวันรถออกทริป หรือรถสำหรับการผจญภัยสุดหรูรถคันนี้พร้อมตอบโจทย์คุณทุกด้าน ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมรีวิวสุดพิเศษนี้กับพวกเราที่ Auto Studio หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับ BMW Pickup คันนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถใหม่ ๆ จากพวกเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้การเดินทางของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความประทับใจนะครับเจอกันเร็วๆนี้